จัดโปรครั้งยิ่งใหญ่จ้า ลูกค้าวันนี้บอกเลยนะคะ ร้านไลออนคาร์ของเราจัดหนักอย่างแน่นอนสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้นั่นเองการมีให้เลือกทุกสีทุกรุ่นทุกแบบเลยวันนี้ และบอกเลยนะคะว่ามีให้เลือกกว่า ยี่สิบ คันนั่นเอง ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แล้วก็ที่สำคัญนะคะวันนี้นะ ไมล์เริ่มต้นเท่าไหร่ดี หลัก สิบ โลดีไหมอ่า ไมล์เริ่มต้นหลัก สิบ โลกันเลย ถึงได้บอกว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็น Toyota Commuter Hyundai เอช วัน Hyundai Grand Starex Kia Grand Carnival Hyundai Staria หรือจะเป็นนี่จ้า ที่ rare item หายาก Toyota Estima เราก็มี ถึงได้บอกว่าวันนี้ทุกรุ่นทุกสีทุกแบบเราจัดให้นะคะ ราคาดีๆ ออปชั่นโดนๆนะ ไม่มีใครทำเหนือกว่าเราอีกแล้วเน่วันนี้บอกเลยนะคะว่าอยากจัดรุ่นไหนต้องรีบต้องไว ไมล์น้อยๆ ดังนั้น ไอ้ที่ลูกค้าเห็นนี่คือไมล์หลักหลักหมื่นเท่านั้นนะ ไมล์หลักแบบว่า สิบ โลหลักหมื่น อ่ะง่ายๆ เอซิมาคันนี้ ไมล์แปดหมื่นโลจ้า นี่ อยากโชว์เพราะอะไร เพราะว่าเป็นรุ่นที่การนี้แทบไม่เคยได้มาเลยนะคะ อย่าว่าแทบไม่เคย <laughs> ไม่เคยนะคะ เพราะว่าเป็นรถนำเข้าแต่ข้อเดียวคือเป็น โตโยต้านี่จ้า แล้วบอกเลยว่าคันนี้นะคะ มือเดียวจากป้ายแดงเป็นเจ็ดที่นั่งป้ายทะเบียนดำของจริงนะคะ หูป้ายแดงสองล้านกว่านะ แต่วันนี้ราคาดีๆโดนๆนะ มาดูภายในไหมอ๋ออยากโชว์เลยนะคะ ภายในสวยมากนี่ให้กล้องมาเลย ประตูไฟฟ้าสามบานด้วยนะจ๊ะ นี่ แล้วภายในเป็นเบาะ วี ไอ พี นะคะ มีม่านรอบคันนะ แล้วที่สำคัญนะเอ่อรุ่นนี้มีซันรูฟด้วย เออ นี่กล้องไปไม่ทันเลยเพราะออปชั่นมันเยอะจัดนะ แล้วต้องบอกลูกค้าเลยว่า นี่โชว์ไมล์ดีกว่าเนาะเออไมล์อ่ะแปดหมื่นโลเท่านั้น นี่ คือภายในอ่ะสวยมากคันนี้นะลูกค้า ไมล์น้อยสุดๆนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะพวงมาลัย multifunction ออปชั่นการขับขี่ดีเลยนะ มี cruise control ด้วยนะลูกค้า เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะ รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น Arias นะคะพรีเมียมนั่นเองเนาะ นี่เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วย และที่อยากจะโชว์คืออะไรรู้ไหมเออ เดี๋ยวเดี๋ยวการโชว์เบาะแถวสุดท้ายดีกว่า นี่เพราะอะไรถึงอยากโชว์ นี่เพราะว่าอันนี้เปิดเปิดมือนะลูกค้า แต่จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะ เพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นระบบความปลอดภัยของโตโยต้านั่นเอง อุ๊ย อุ๊ยเบาะหาย ทำไมเบาะถึงหายไป ไม่ใช่นะคะ คือต้องมีสามแถวเจ็ดที่นั่งนั่นเอง ลูกค้าเห็นไหมคะ คือเวลาพับสนิทเนี่ย มันจะโล่งมาก อันนี้ข้อดีของ อ่าเขาเรียกว่า Estima เนาะโอ้โหพอไม่ได้ขายนานจำชื่อรุ่นไม่ได้เลยอ่ะนี่เดี๋ยวการจะโชว์เลยยกมาอย่างนี้นะลูกค้านี่จ้าผู้หญิงตัวเล็กๆก็ทำได้นะ <laughs> นี่ นี่ต้องแข็งแกร่งหน่อยนี่เห็นไหมลูกค้าและยกมาเลยจ้า นี่แค่นี้เองถึงได้บอกว่า Estima น่าใช้มากแล้วไม่ใช่ว่าแค่นี้นะจ๊ะ นี่นอนเลยไหม <laughs> นี่เป็นยังไงล่ะถึงได้บอกว่าวันนี้นะคะใครที่หา Estima อยู่คือมันตอบโจทย์หลายๆอย่างเลยลูกค้านอนได้นั่งได้เก็บได้ถึงได้บอกว่าวันนี้นะคะใครที่หาอยู่คือน่าใช้งานมากๆนะคะนี่แล้วเป็นรถที่คือลูกค้าไม่ต้องกลัวอะไรเลยเพราะว่าเป็นโตโยต้านั่นเองนะนี่ถึงได้บอกว่าวันนี้นะคะใครแบบว่าหา Estima ในตลาดนะหายากมากการเองอะอยากได้มาขายเพราะอะไรรู้ไหมคะลูกค้าการหลายๆท่านอะบอกว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้นั่งอยากได้รถตู้ที่ไม่สูงมากนี่ลูกค้าดูความสูงการกับรถตู้เห็นไหมคะแล้วเวลาขึ้นมันขึ้นง่ายนี่มาโชว์ นี่ประตูไฟฟ้าก็มี แล้วเวลาขึ้นอ่ะเดี๋ยวการให้กล้องอยู่ข้างหน้าดีกว่าเนาะจะได้ดูได้ว่าเวลาที่คุณพ่อคุณแม่ขึ้น อันนี้สมมุตินะคะไม่ได้แก่นะลูก <laughs> แค่สมมุตินะคะนี่เพราะว่ามันมีที่มือจับตรงนี้ด้วยมันง่ายนี่ท่านขึ้นนี่จะก้าวแค่นี้ก็ได้นะแล้วเอาตัวโน้มลงนั่งนี่เลยลูกค้าแค่นี้เลยอ่ะเนี่ย ท่านนั่งคือจบเลยอะเนี่ยลูกค้าดูเลยแล้วเบาะมันนั่งสบายมากนะคะแล้วมีซันรูฟมีอะไรคือมันครบจริงๆนะคะเนี่ยแล้วเวลาท่านลงง่ายมากมือจับตรงที่จับนี่ นี่เลยถ้าวันนี้ใส่กางเกงนะลงชับให้ดูเลยค่ะนี่เห็นไหมคะ มันมันเตี้ยมากจริงอันนี้มันเหมาะมากกับลูกค้าที่มีคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายแล้วก็เด็กๆนะคะส่วนตัวรถนะคะออปชั่นดีมีเขาเรียกว่าตัวยางเนาะปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วด้วยนะแล้วความโฉบเฉี่ยวเนาะดีไซน์สวย ถึงได้บอกว่าวันนี้ใครที่กำลังหา Estima อยู่นะอย่าช้าเลยการ ให้คันนี้ rare item เลยนะคะเพราะว่าหายากในตลาดและราคาบอกเลยว่าดีงามมากๆนะคะซื้อสดไม่บวก VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะฟรีค่าโอนซื้อจากไฟแนนซ์ฟรีดาวเลยเนาะวันนี้ใครอยากได้หรืออยากจะดาวดาวได้เลยเนาะอ่ะคันต่อมามาดูอุ้ยซาเลียกันไหมนี่ซาเลียกันเลยนะวันนี้บอกเลยว่าซาเลียของเรานะคะไม่เพียงแค่ สองหมื่น โลนะวันนี้มีให้สองคันด้วยและคันนี้ยังไม่ได้รีวิวขายเลยเพราะเพิ่งจะมาเลยนี่มาโชว์มีประตูไฟฟ้าถึงสามบานกันเลยโอ้โห คันนี้เบาะ วี ไอ พี หรอ โอ้โห เลื่อนมาสติดเลย <laughs> อันนี้นะคะสามารถเลื่อนกลับไปได้ อันนี้พอดีลูกน้องเพิ่งจะล้างเสร็จนั่นเองนะ อันนี้จะเป็นเบาะ วี ไอ พี นะคะ เฮ้ย แต่เขาใส่สี่แถวเลยนะอ๋อเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ อันนี้ดีนะคะ สามารถนั่งได้ทั้งสี่แถวเลยนะ คันนี้บอกลูกค้าเลยนะคะ ว่าคือถ้าใครบอกว่าเฮ้ยมีสมาชิกที่บ้านเยอะ แต่ก็อยากจะอยากจะนั่งสบาย อยากนั่งแบบ วี ไอ พี เฮ้ยอันนี้ตอบโจทย์นะ นี่นั่งได้เลย สามารถเลื่อนไปได้อีกนะลูกค้า แล้วเบาะแบบเฮ้ยเบาะไอมุกิด้วยอ่ะ เฮ้ยไม่ถูกนะอะไอมุกิเบาะหนังแท้นะจ๊ะ ไม่ถูกนะ เฮ้ยอันนี้ทำดี อันนี้ทำดี และโชว์ไมล์ไหมไมล์สองหมื่นจ้า นี่ เฮ้ยแต่คันนี้ใหม่จริงอ่ะอ๋อใหม่เลยเนาะสภาพคือกริบเลยใหม่มาก และออปชั่นตัวท็อปคันนี้ถ้าจะไม่ผิดจะเป็น สองจุดสอง เอส อี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์สองหมื่นโล แล้วก็มี Adaptive Cruise Control Smart Cruise Control นั่นเองเนาะ เกียร์ Paddle Shift แล้วก็พวกหน้าจอมีกล้องรอบคันแล้วด้วย เกียร์นะคะจะเป็นปุ่มกดแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ ถึงได้บอกว่าวันนี้ rare item การจัดมาให้แล้วกับไมล์เพียงแค่ สองหมื่น โลนั่นเองนะคะ นี่ Hyundai Staria นั่นเอง การบอกเลยว่าคันนี้สวยมาก และมีคันที่สวยกว่านี้อีกไหม ที่ไมล์น้อยๆก็ สองหมื่นนะมีไหม มีสิจ๊ะ คันไหนดี คันนี้ดีกว่า เพิ่ <coughs> งเข้ามาเลย ยังไม่ได้ล้างอีกเช่นกันนะโหวันนี้โชว์แต่รถที่ยังไม่ได้ล้างเนอะลูกค้า เพราะว่าคันนี้อย่าว้าวนะ เพราะอะไรพลาสติกห่อทุกจุดจ้าบ้าไปแล้ว เอออะเนี่ย อันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะลูกค้า ขออภัยนิดนึง แต่อยากโชว์อะอยากโชว์ของ เนี่ยลูกค้าดูเลย คือ โอ้โห มันคือทุกจุดอะทั้งเสา ทั้งเบลทั้ง อันนี้เขาใช้ยังไงให้ไม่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 ได้แกะพลาสติกแบบนี้งงอ่ะ เออ ไปไม่ถูกเลยอ่ะ เจอแล้วคันนี้นะต้องบอกลูกค้านะคะ ปี สองพันยี่สิบ อ่ะ นี่ นี่ให้น้องจูนพาดูตรงนี้ เนี่ย ปกติต้องลอกออกนะ นี่คือพลาสติกตอนป้ายแดงนะลูกค้า มันไม่ใช่สีขาวนะ มันคือสีดำนะ แต่เขาไม่ได้ลอกอ่ะ เฮ้ย คนใช้อะไรเนี่ย <laughs> งง ทีวีอะไรคือใหม่กิฟและทีวีอ่ะ พลาสติกห่อทีวีอยู่เลยอ่ะ อ่ะ เนี่ย ลูกค้าดูดิ เนี่ย คือหน้าจงหน้าจอพลาสติกยังห่ออยู่เลยอะดูดิ คือใหม่กระทั่งจอทีวีอะ งงไหม เออ อันนี้เจ้าของเดิมใช้ไง ยิ่งข้างหน้ายิ่งใหม่ นี่ การมาให้ดูเลย นี่จ้า เอาง่ายๆ ลูกค้าโชว์ไมล์ก่อนไหม อ่ะเดี๋ยวให้กล้องไปที่ไมล์เลย ไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้า ไมล์หมื่นเดียวอะและเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะพวงมาลัย multifunction และลูกค้าดูตรงนี้จ้ะ ตรงนี้จริงๆเป็นสีดำนะ นี่คือยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะคะ แล้วเอกสารครบมาก คือไม่ใช่ว่าเขา เอ่อเขาเรียกอะไรคะไมล์น้อยแต่ไม่ดูแลเข้าศูนย์ตลอดนะจ๊ะ นี่เขาเปลี่ยนยางจาก B-Quik ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ แล้วก็นี่เอาเอ่อเขาเรียกว่าคู่มือหน้าจอ Book Service และเดี๋ยวการจะโชว์อะไรนี่ ถึงได้บอกว่าเข้าศูนย์เนี่ยถึงแม้จะหมื่นโล แต่นี่จ้ะเข้าทุกหลักพันโลจ้ะ นี่ถ้าคนไม่รักรถจริงนี่เข้าทุก สี่พัน โล สี่พัน แปด เก้าพัน โล หมื่นสาม โล และล่าสุดเดือนเจ็ดปีนี้ หมื่นเจ็ด นี่ อ่ะเอาเข้าไปสิ เออ งงไหมล่ะ นี่คู่มือเอกสารครบถึงได้บอกว่าคันนี้สวยจริงจ้า ไม่จกตานะ ไม่ใช่แบบว่า เฮ้ย ไมล์หมื่นโล โยน book ทิ้ง ไม่มี book นะ ไม่ใช่คันนี้นะจ๊ะ และความใหม่คือ งงนะ <laughs> อันนี้การเองการยังงงเลยนะลูกค้า ใหม่อะไรขนาดนี้ เอางี้มาดูข้างหลัง <laughs> นี่จ้ะ คือพลาสติกทุกจุดจ้ะ นี่ คือ อันนี้เขาเรียกซื้อมาจอด แล้วก็ซื้อมาดูแลแทนเราจริงๆ ซื้อมาแบบว่าเจ้าของเดิมขาดทุนแทนลูกค้าไปแล้วอะ โหขาดทุนไปเป็นล้านอะ เออถึงได้บอกนะคะ วันนี้นะ ทุกจุดจริงๆ ใครที่กำลังมองหาเกียร์แกนคานิโวนะคะ สองจุดสอง อี เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบ นะ เจน อ่า เขาเรียกว่าโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเป็นโฉมปัจจุบันแล้วกันเนาะ เนาะนี่ อ่า เขาเรียกว่า gen อะไรนะ gen สี่ป่ะ gen สาม อ่า gen สาม gen สาม gen สาม minor change อ่า เรียกอย่างนี้ดีกว่าเนาะ gen สาม minor change หรือจะเป็น gen สามก่อน minor change เราก็มี นี่ อันเนี้ยต้องบอกลูกค้าก่อน เดี๋ยวอธิบายก่อนเนาะ คันนี้จะเป็นเกียร์หก speed พอเป็น minor change จะเป็นคันนี้เป็นเกียร์แปด speed นั่นเองนะคะ อันนี้เดี๋ยวลูกค้าจะงงว่า minor change minor change อะไร ก็เหมือนเขาเรียกว่าเพิ่มความไอ้นี่เกียร์ขึ้นมานั่นเองนะคะ ส่วนคันนี้ไมล์ก็น้อย เก้าหมื่น โลเท่านั้น และคันนี้ราคาดีงาม หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนาะถึงได้บอกว่าแต่ละคันเนี่ย ออปชั่นดีๆโดนๆทั้งนั้น ส่วนสองคันนี้ ขอไม่รีวิวแล้วกันลูกค้า เพราะว่าติดจองเรียบร้อยแล้วนะคะเผื่อเดี๋ยวลูกค้าแบบ เอ้ย คอมพิวเตอร์ตอนนี้ทั้ง ห้า คันของเราติดจองหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ แล้วก็นี่พาชมอุ้ยคันนี้จะลืมไหม ลืมได้ไง ลืมไม่ได้เลย เพราะคันนี้ปี สองพันสิบห้า แต่ไมล์เพียงแค่ เจ็ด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 หมื่นนะจ๊ะนี่ถึงได้บอกว่าไมล์น้อยมาก เจ็ดหมื่นโลลูกค้าเป็นไปไม่ได้แล้วอะสำหรับรถปีนี้นะ แต่วันนี้ร้านไลอ้อนคาร์เราจัดให้จ้า นี่มาดูเลย ถ้าใหม่เท่านี้ต้องสภาพแบบนี้นะคะ ลูกค้าต้องใหม่แบบนี้นะโอ้โหช่องน่าจะเข้ายากหน่อย เอางี้ เข้ามาให้ดูภายในเลยดีกว่าเนาะเพราะว่า เดี๋ยวกล้องจะเข้ายาก <laughs> เพราะว่าจอดเบียดกันมากเลยนี่ ภายในใหม่กริบใหม่จนงงอ่ะลูกค้าว่าเฮ้ยอันนี้รถปี สองพันสิบห้า ได้ยังไงอ่ะคือใหม่จริงอ่ะแล้ว ใหม่อ่ะ เจ็ดหมื่น โลของจริงคันนี้ปี สิบห้าพลาสติกอะไรบางทียังห่ออยู่เลยอ่ะอ๋อเนี่ยต้องโชว์ซะหน่อยไม่โชว์ไม่ได้เพราะว่าเป็นรถที่เราไม่เคยได้มาก่อนนะลูกค้ามันแบบใหม่จริงๆอ่ะไม่เจ็ดหมื่นจริงๆนะและคันนี้นะคะจะเป็นตัว Elite ปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะนี่และคันนี้นะคะความพิเศษคือติดม่านให้รอบคันแล้วนั่นเองนะคือสำหรับลูกค้าที่บอกว่าเฮ้ยพี่อยากได้ Hyundai เอช วัน ราคาไม่สูงนะคะใหม่ๆไม่น้อยๆการบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะปี สองพันสิบห้า ไม่เพียงแค่ เจ็ดหมื่น โลมีม่านให้รอบคันนะคะเป็นรถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่งอย่างแท้จริงบอกเลยคันนี้สวยมากนะคะคือแล้วได้สีแบบว่าสีบรอนซ์เงินที่หรูหรา ทะเบียนให้ด้วยนะจ๊ะ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ทะเบียนสวยมากนะคะนี่วนรอบเลยนะคะและวันนี้การบอกเลยว่าใครอยากได้คันนี้คุณแบบไม่ต้องซื้อแพงเลยวันนี้การขายเพียงแค่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นราคานี้จริงๆลูกค้าราคาดีมากเนาะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน น่ะซื้อสดไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอนซื้อจากไฟแนนซ์น่าจะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน แค่นั้นเองนะคะบอกเลยใครอยากได้ต้องรีบจับจองและสำหรับคันนี้นะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะสำหรับ Hyundai เอช วัน Limited ทรี นั่นเองผลิตเพียงแค่สามร้อยคันเท่านั้นและมีซันรูฟด้วยนะนี่นี่เข้ามาดูเลยคันนี้ต้องบอกลูกค้าก่อนนะว่า นี่ติดตั้งประตูไฟฟ้ามาเพิ่มนะสองบานซ้ายขวานั่นเองนะ และภายในสวยมากเป็นสีเทานั่นเอง ไม่เหมือนรุ่นอื่นนะลูกค้าอันนี้คือรุ่นพิเศษเพียง สามร้อย คันแล้วมีซันรูฟด้วยนั่นเองนะ ออปชั่นดี แล้วก็มีทีวีถึง สาม จอ จอหน้าแล้วก็ข้างหลัง สอง จอนั่นเอง ถึงได้บอกว่าใครอยากได้นะลูกค้าคันนี้สวยมากนะ ไมล์ก็น้อย ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะนี่พวงมาลัย multifunction มี cruise control ด้วย การบอกเลยว่าออปชั่นคันนี้พอใส่ประตูไฟฟ้าไปแล้วว่าเหนือกว่า Deluxe อีกนะ อืม คือสำหรับลูกค้าที่บอกว่าอยากได้ Hyundai นะคะ สีขาวมีประตูไฟฟ้า แล้วมีซันรูฟรุ่นเดียวเลย ไม่มีรุ่นไหนอีกแล้ว ก็คือรุ่นนี้เลยนะคะ และเป็นรุ่นที่หายากมาก เพราะว่าเขาผลิตเพียงแค่ สามร้อย คัน คันนี้สวยมากลูกค้า ไม่มีไขน็อตเลยนะคะ อันนี้บอกเลยว่ารถทุกคันของเรานะคะ เรารับประกันในส่วนของเลขไมล์นะคะ แล้วก็นะคะอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไม่มีอย่างแน่นอน เพราะว่าเราตรวจสภาพจาก Inspection One Two Car นั่นเองนะคะ ลูกค้าได้รับรถสวยเกรด เอ ห้า ดาวอย่างแน่นอนทุกคันเลยนะ เราตรวจให้ และคันนี้บอกเลยว่า สุดของจริง love สุดๆ love เพราะอะไร เพราะว่าวันนี้คุณจะได้พาคนที่คุณรักไปเที่ยวกับคุณแล้วนั่นเอง นี่จ้าโชว์เลย กับ กับอะไร กับ Hyundai เอช วัน แต่งเก้าอี้วีลแชร์นั่นเอง ต้องบอกลูกค้านะ คันนี้ขอสงวนสิทธิ์สำหรับบ้านหรือลูกค้าที่ต้องการใช้งานจริงๆนะคะ เช่นมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่เดินไม่ได้ ป่วยติดเตียง หรือลูกนะคะ ที่วันนี้น้องเขา ที่การเคยคุยนะคะ แบบเดินไม่ได้สมองพิการนะคะ น้องที่ไม่สามารถขยับตัวได้ วันนี้การบอกเลยว่าโอกาสที่คุณจะพาเด็กๆ พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวกับคุณมีแล้ว และรุ่นนี้พอดีมันติดคันนี้เนาะลูกค้า พอคันนี้สามารถเข็นออกได้นะ อ่าเป็นวีลแชร์ที่พอถึงโรงพยาบาล คุณสามารถเข็นออกไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องอุ้มเขาออกมาจากอันนี้แล้วเปลี่ยนไปใส่วีลแชร์อีกอันหนึ่งไม่ต้องเลย อันนี้คือเข็นไปได้เลย ถึงได้บอกวันนี้ลูกค้า มันมันตอบโจทย์จริงๆอ่ะ เออ เพื่อคนที่คุณรักจริงๆอ่ะ วันนี้การคือให้คันนี้ the best เลยเนาะ the best ต่อความรู้สึกเราดีกว่านะคะ เพราะว่าเนาะใครบ้างที่ไม่อยากให้คนที่เรารักไปเที่ยวด้วย ไม่มีหรอกค่ะ การเองการอยากให้ปู่ย่าตายายไปเที่ยวด้วยเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ อ่าคนที่นั่งสบายนะ คนเฝ้าก็ต้องนั่งสบายด้วย เป็นเบาะ วี ไอ พี นั่นเองนะคะ ลูกค้า แล้วก็นะคะภายในนะคะหรูหรามาก ไมล์น้อยด้วยคันนี้ แปดหมื่น โลเท่านั้น บอกเลยว่าวันนี้คุณไปเที่ยวได้ทั้งครอบครัวกับ Hyundai เอช วัน โฉมสุดท้ายหน้า diamond นะคะ อันนี้โฉมสุดท้ายของจริงนะลูกค้า แล้วก็มี wireless charger ด้วย วันนี้บอกเลยว่าราคาถูกมากนะ ปี สองพันยี่สิบสอง พร้อม wheelchair wheelchair ก็เกือบ สามแสน แล้วนะลูกค้า วันนี้การขายเพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ให้ลูกค้าไปเลยนะ เพื่อคุณพ่อคุณแม่เพื่อพี่น้องเนาะ แต่วันนี้ลูกค้าบางท่านบอกเฮ้ยคุณการ พี่มิเมมีสีอื่นไหม มีจ้า นี่วีลแชร์อีกคันหนึ่งสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะลูกค้า แล้วบอกเลยนะคันนี้เป็น Elite ปี สองพันยี่สิบ ราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านเก้าหมื่น เอง นี่มีวีลแชร์เหมือนกันนี่ เดี๋ยวการเปิดให้ดูนะคะ คันนี้ก็มีวีลแชร์เหมือนกัน ไมล์เพียงแค่ หกหมื่น โลนี่จ้า ถึงได้บอกว่าวันนี้นะคะ การมีให้ถึงสองคันมาเอาใจนะคะ สายคนที่คุณรักนั่นเองเนาะ วันนี้บอกเลยว่าอยากให้อยากจัดให้ดีกว่าเนาะ ในราคาแบบว่าไม่แพงเลยนะคะ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับสีบรอนซ์เงินแบบนี้เนาะ นี่ได้แบบว่าตัว Hyundai เอช วัน แต่งเก้าอี้วีลแชร์ไมล์หกหมื่น โลเท่านั้นนะคะ นี่แล้วคันนี้ คันนี้บอกเลยความพรีเมียม มีจัดให้เต็มร้อยแล้วราคานะคะ บอกเลยการจะมาจัดโปรถูกสุดในตลาดให้ดูคันนี้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณได้ขับ Hyundai Staria บ้าไปแล้ว เออ นี่กับประตูไฟฟ้าสองข้าง แล้วภายในนะคะ ใหม่มากสวยมาก หุยใหม่ใหม่จริง เออเบาะเบอร์อะไรคือใหม่เลย ราคานี้คือคุณคุ้มแล้วอะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ Hyundai Staria ในราคานี้นะ จัดไฟแนนซ์ได้เลยเต็มเต็มบอกเลยไฟแนนซ์นี่คือแบบ โอ้โห ยอดถล่มทลายนะคะ ปกติต้องขายล้านอัพนะ แต่วันนี้คือการมาจัดโปรให้ลูกค้านะ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ให้ทะเบียนสวยไปด้วยจ้ะ นี่ ราคานี้ อุ๊ย เก้าเก้าเก้า แต่ทะเบียน เก้าหกหก เออ อันนี้ได้ อันนี้ได้นะคะ แล้วก็ทุกคันของเรานะ อย่างที่การบอก คันนี้ก็เป็นตัวท็อป มีประตูไฟฟ้าสองข้างอุ้ยสามสามบานดิ เพราะว่าฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็ติดตั้งบันไดไฟฟ้ามาด้วย ถึงได้บอกว่าวันนี้ Hyundai ก็มี Hyundai Staria ก็มีนะคะ Toyota Estima เราก็มี แล้วบอกเลยนะคะ ทุกคันที่ลูกค้าเห็นการจะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลกันไปเลยนะคะ แล้วก็นะคะบอกแล้วโนลูกค้าราคาเริ่มต้นนี่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไมล์เริ่มต้นหลักสิบโลไหม หรือจะไมล์เริ่มต้นหมื่นโล นี่ วันนี้มีทุกยี่ห้อให้ลูกค้าเลือกสรรนะคะ ซื้อสดร้านเราไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน ซื้อจากไฟแนนซ์ฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะ แล้วผ่อนนะคะ เริ่มต้นน่าจะอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะ ใครอยากได้ต้องรีบต้องไวเนาะร้านเรานะคะ จะอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางบัวทองติดกับโลตัสไซน้อยหาง่ายมากๆ หรือจะ search ใน Google Map ได้เลยค่ะลูกค้าไลออนคาร์รถมือสองภาษาไทยกันปักหมุดไว้ตรงนี้แล้ว แล้วบอกเลยนะคะว่าจะซื้อสดซื้อจัดไฟแนนซ์ จะอยู่ใกล้จะอยู่ไกลไม่ใช่ปัญหาเลยนะ อยู่ไกลเราก็มีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้า และบอกเลยนะคะว่า อะไรส่งฟรีสิจ้า นะคะ ส่งฟรีถึงบ้านเลยจ้าคุณจะอยู่ไหน จะอยู่เชียงใหม่เชียงราย สงขลา หรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้การก็ส่งรถให้ฟรีนะคะ บอกเลยว่าวันนี้ซื้อรถที่ร้านแล้วค่ะ สบายใจอย่างแน่นอน ได้รถสวยกลับบ้าน รถสวยไมล์น้อยแล้วก็ส่งฟรีถึงหน้าบ้านนั่นเองนะคะ วันนี้การรีวิวรถตู้ทั้งหมดให้เรียบร้อยแล้ว อุ้ยอย่าลืม Toyota Vellfire ของการด้วยนะ <laughs> อ่าพอดีเพิ่งมาเลย มีทุกรุ่นจริงๆนะคะ ลืมพูด Toyota Vellfire คันนี้เดี๋ยวการจะเอามาจัดโปรราคาจุกๆกันให้เลยเนาะวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้ววันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ